สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้ขอฟาดปากอีสางเน่าหน่อยบอกแล้วนะ FC นางฟ้าพูดเมื่อวานนี้ ที่อียานนะคะ อีแก่นะ อียานยันแตดนะคะ ที่มันเอาแม่นกน้อยไปแขวน แล้วก็เอาไปทำไปด่า แล้วมันก็คงไปรายงานหลังไมค์นะคะ ให้อีดอกทองสางเน่าเนี่ยรู้ ก็บอกแล้ว ถ้าแม่นกน้อยเนี่ย แม่นกน้อยที่ออกมาเพื่อความหวังดีอ่ะให้กับคนประเภทนี้นะ ไม่ต้องไปหวังดีกับมันหรอก อีเหี้ยนี่มันขุดไม่ขึ้นแล้ว มันแดกเหล้า มันเล่น มันแดกเหล้าสูบบุหรี่มันไม่สนใจใครหรอก มัน เห็นไหมคะ ผลสุดท้ายมันก็นั่งต่อว่าแม่นกน้อย ว่าแม่นกน้อยเอาชีวิตลูกเข้ามาหากิน มันไม่ได้พูดตรงๆหรอก แต่คำพูดของมันเป็นลักษณะนั้นค่ะ FC ผลสุดท้ายเป็นไง ที่เขาหวังดีกับมึงเนี่ย นะเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาต้องการให้สมานฉันท์กัน ทั้งที่มึงบอกว่ามึงเจ็บปวดมากอีสัตว์ มึงเจ็บปวดมากไหมอีดอกทอง เจ็บปวดที่สุดตอแหล แต่ถามหน่อยว่า มึงเจ็บปวดที่อะไร มึงเจ็บปวดที่อะไร ถามตรงนี้ก่อน ในเมื่อลุงพลเขายังไม่ได้เป็นคนร้ายฆ่าลูกมึงเลย แล้วมึงจะมาเจ็บปวดอะไร ช่วยบอกหน่อยดิ คดีนี้ต้องเอาให้ถึงที่สุด ยังไงนะ จะไม่ปล่อยมือเป็นอันขาด แล้วก็จะเรียกร้องเงินด้วย เอากี่ล้านล่ะ50 ล้าน100 ล้านล่ะ อีดอก ผลสุดท้ายเป็นไง FC มันเจ็บปวดมาก ในการที่แม่นกน้อยจะมาทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร และเอาชีวิตของลูกเขามาทำเพื่ออะไร แค่นี้ก็รู้แล้ว คุณเป็นคนรวย เงิน 50,000 บาท เพื่อที่จะให้เรามาดีกัน แต่เป็นไปไม่ได้ มึงเจ็บปวดมาก ที่ฉันสูญเสียนะคะ ฉันเจ็บปวดมาก มึงก็มีแค่นี้แหละ ความตอแหล ความสตอเบแหลของมึงน่ะ บอกเลยนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไปหวังดีกับมันน่ะ นะ ไม่มีทางหรอกค่ะ คนเหี้ยๆพันนี้มันคิดอะไรไม่เป็น มันคิดได้อย่างเดียวชัยพลจะเอาชัยพลเข้าคุก เอาป้าแตนเข้าคุก ยังไงต้องเอาชัยพลเข้าคุกให้ได้ แล้วก็จะเรียกเงิน10 ล้าน 100,000 จะเรียกจากลุงพล ทั้งๆที่มันไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าลุงพลฆ่าลูกมันหรือไม่ฆ่า ไม่ว่าแม่นกน้อย จะมาไกล่เกลี่ย สำหรับคนดีจริงๆน่ะ เขาจะโอเคแต่อีนี่มันคนชั่วคนเหี้ย มันไม่ทำตามหรอกค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะมันมีหมารับใช้แก่ๆที่พยายามจะเสี้ยมก็คืออียานยันแตด ที่มันนั่งเสี้ยมอยู่เนี่ย ขนาดเมื่อวานออกมาพูดยังออกมานั่งด่าแม่นกน้อยเลยนะภาษาอะไร ก็ยังบอกเลยเดี๋ยววันนี้นะคะอีตอแหลเนี่ยอีสางเน่าเนี่ยมันจะต้องออกมาว่าแม่นกน้อยแน่นอนออกมาแล้วเห็นไหมเหมือนสิ่งที่นางฟ้าพูดไหมล่ะ เห็นไหมล่ะนั่นคือความตอแหลของมัน เรียกร้องความสนใจ เมื่อก่อนนี้ปี63ที่น้องเสียไปเนี่ย คุณแม่เนี่ย ทำบุญไม่ถึง50,000ซะด้วยซ้ำเกือบๆเป็นเงินของคุณแม่เอง คุณแม่เป็นคนจนตอแหลขึ้นมาเชีย ต้องการให้ FC สนเขาเรียกว่าอะไรนะต้องการให้ FC สนใจให้ FC เห็นใจ แล้วพอมาปีนี้ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนรวยเขาว่าแม่นกน้อยเป็นคนรวยเป็นคนมีตังค์ เขาไม่จำเป็นว่าแม่นกน้อยจะรวยจะมีตังค์หรอก ความคิดของผู้สูงอายุ เขาก็แค่อยากจะให้สมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ทั้งๆที่มึงเป็นพี่น้องกับป้าแตน ลุงพลก็เป็นพี่เขยของมึง นี่คือความคิดของผู้อาวุโสที่เขาคิดแต่เด็กแต่เล็ก อย่างพวกเราเนี่ย ลูกๆหลานๆเขาก็คิดในสิ่งที่ดีแต่อีดอกไม่ค่ะก็บอกแล้วค่ะว่าอีดอกกับอียานเนี่ยมันตัวเดียวกันมันสันดานเหี้ยเหมือนกัน มันก็เลยออกมาคิดในสิ่งเหี้ยๆในเมื่อแม่นกน้อยเนี่ยเขามีจิตใจบุญเมตตากรุณา จะทำบุญให้น้องผลไม้ ผลสุดท้ายเป็นไง โดนมันต่อกลับซะ ก็ไม่เป็นไร แม่นกน้อยก็เอาโหสิกรรมให้มันเถอะคนชั่วๆป่านนี้ลูกมันยังไม่รักเลย นับภาษาอะไร ลูกมันยังไม่รักเลย มันเคยขึ้นเขาไหมไปตามหาลูกมันไหม คิดแค่นี้แหละ และจะให้มันมาคืนดีกับลุงพลเป็นไปไม่ได้ เพราะอีตอแหลเนี่ยมันคนจองห่องพองขน ขนาดครอบครัวพี่น้องมันยังไม่เอาใครเลยเขาช่วยงานช่วยหาศพช่วยนู่นช่วยนี่มันก็หาว่าเขาเสือกคิดเอาแค่นี้นะคะแม่นกน้อย อย่าไปยุ่งกับมันคนเหี้ยๆแบบนี้ ยุ่งไปนะ ไร้ค่าค่ะ ไม่มีค่าหรอกสำหรับคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ให้เราพูดดีกับมันไปเถอะค่ะ แล้วมันก็แหวงกัด เหมือนเดิม ก็เพราะอะไร ก็มันเป็นคนเหี้ย เข้าใจไหมคะแม่นกน้อย คนเหี้ยๆอย่างอีนี่นะคะแม่นกน้อยขา ทำบุญกับคนที่ เขารักแม่นกน้อยดีกว่า อย่าไปเสีย ความรู้สึกกับคนเหี้ยๆอย่างอีสางเน่าเลยค่ะ ทำบุญกับคนที่พิการทำบุญกับคนที่ด้อยการศึกษาทำบุญกับคนไม่มีเงินกินข้าว ยังมีประโยชน์มากกว่าไปทำบุญกับอีดอกนี่ค่ะ แม่นกน้อย ทุกคนเข้าใจความหวังดีของแม่นกน้อยนะคะ แต่พวกเราเห็นสันดาน สันดอนของมันว่ามันเป็นคนแบบนี้ นั่นแหละ มันสันดานเสียสันดานหมา มันถึงคิดได้แค่นี้ค่ะแม่นกน้อยค่ะ นะคะ อย่าไปพูดถึงมันอีก เหยียบมันให้จมตีนไปเลยค่ะแม่นกน้อย เชื่อนางฟ้า คนพันนี้ เขาทำดีให้กับมันมากมาย มันไม่เคยมองเห็นค่าแม้แต่คนเดียว ไม่ว่าจะช่วยมันทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็เหยียบย่ำชีวิตเขาไม่เคยออกมาปกป้องเขาแม้แต่ คนเดียว แต่ FC หน้าโง่ๆที่เข้าไปฟังความโตโกหกตอแหลของมันเพราะความโง่ไง โง่ไงคิดได้อย่างเดียวคุณแม่ผู้สูญเสีย อย่ามาทำคุณแม่แบบนี้สงสารพวกมึง บริจาคให้มันเยอะๆนะอีสางเน่า มันบอกว่ามันไปกู้เงินมา มาจัดงานวันที่26 27ไปกู้เงินมา ไม่มีหมาก็เชื่อมึงหรอก FC ก็พร้อมบริจาคให้มึงทุกคนนั่นแหละ มึงรับบริจาคตั้งแต่ลูกมึงยังไม่ตายยังหาศพไม่ได้ซะด้วยซ้ำอีดอกอีชั่ว พูดแล้วก็แค้นนะ FC มันชั่วจริงๆนะอีเนี่ย นะคะขนาดแม่นกน้อยนะเขาคิดในสิ่งที่ดีให้กับมันนะ แต่เราเนี่ยคิดอยู่ในใจเสมออยู่แล้วว่าคนอย่างมันน่ะมองไม่เห็นคุณค่าหรอกเดี๋ยวก็เอาเขามานั่งด่ายังพูดไม่จบไปดูคลิปนางฟ้าได้เลยพูดไม่จบหรอก เดี๋ยวมันก็เอาแม่นกน้อยมาด่าทำเพื่ออะไร หวังแสงก็เหมือนอียานพูดอะหวังแสงหวังได้แสงหวังที่จะทำให้ลุงเนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่คือมันคิด นะคะคือความคิดของอียานที่เอาไปกรอกสมองของมัน นะคะอียานมันก็ชั่วอยู่แล้วนะคะ FC แล้วก็อีสางเน่ามันก็ชั่วชั่วชั่วอยู่ด้วยกันได้ไง เขาว่าคนชั่วจะอยู่เรือลำเดียวกันนะคะแล้วมันก็จะตกนรกไปด้วยกันทั้งสองตัวมันนั่นแหละ คอยดูเหอะขนาดพี่น้องมันน่ะยังไปเหยียบย่ำเขาเลย นับภาษาอะไร นับภาษาอะไรลุงพลกับป้าแตน คิดเอาง่ายๆอย่าไปคิดเยอะ คนเหี้ยพันนี้นะทำบุญทำทานให้มันนะทำให้หมาซะดีกว่าเอาจริงๆ FC เนาะ